สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ทางสวนธนภัทรสกลนครนะครับ พาเพื่อนๆมาชมแปลงไผ่นะครับ ก็ มีปลูกแซมด้วยกล้วยสายพันธุ์ต่างๆ มีทั้งกล้วยพื้นบ้านนะครับ กล้วย ของไทยๆเรานี่แหละบางสายพันธุ์นะครับ ก็ทยอยสะสมเข้ามาบ้างนะครับสำหรับตัวที่ยังไม่มี ตัวนี้จะเป็นไผ่ เลี้ยงหวานนะครับ ไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษ เนื่องจากว่า บางต้นนะครับ จะมีปลูกในช่วงของกลางฤดูฝน ปลายฤดูฝนนะครับ ทำให้ ช่วงนี้มันย่างเข้าฤดูหนาวนะครับ ก็เลยต้องทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็จะเอาฟางนะครับ หรือว่าเศษหญ้าเนี่ย คุม บริเวณโคนเอาไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นดินทราย ซึ่งดินเขาจะค่อนข้างแน่นมาก คือตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราจอบขุดลงไปนะครับ จอบมันจะสถานมือเลยนะครับ คือดินมัน มันค่อนข้างเป็นดินทรายแบบแน่นละเอียดนะครับ การรดน้ำหรือการให้น้ำเนี่ย บางครั้ง มันจะไม่ลงด้านล่างนะครับ มันจะไม่ลงถึงด้านล่าง เนื่องจากว่า ดินมันมีความแน่น นี่ก็เอาปุ๋ยคอกนะครับ เป็นขี้วัวนม ส่วนใหญ่ทางสวนจะเน้นขี้วัวนม ซึ่งสภาพดินแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ทำเกษตรก็จะทราบดีว่า ถ้าเรายิ่งใส่ ปุ๋ยเคมีเยอะเนี่ย ดินมันก็จะยิ่งแน่นยิ่งเสียนะครับ ทางสวนเลยต้องเน้นใช้ปุ๋ยคอก เพื่อให้ มันมี วัตถุอินทรีย์นะครับ ช่วยในการอุ้มน้ำแล้วก็เหมือนเป็นการปรุงดินไปในตัว ทางสวนเองไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ จะใช้การตัด ตัดหญ้าบริเวณโคนแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในแปลง รวมทั้งใช้รถไถ นะครับ ไถพรวนดินไปเลย เมื่อเราใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ระยะนี้ก็ต้องรดน้ำ ปกติจะมี ต่อเป็นระบบเอาไว้นะครับ ต่อสายเปิด แต่ว่า ดูแล้วในบางจุดเนี่ยมันจะไม่ค่อย work ก็เน้นรด เพราะว่าเดี๋ยวพอ มันเข้าแล้งจัดนะครับ ก็จะสูบน้ำแล้วก็ปล่อยลาดทั้งแปลงเลย สำหรับโซนนี้จะมีไผ่อีกหลายๆตัวนะครับ ที่ทางสวนสะสมเอาไว้ คือยังไม่ได้ทำขายนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามทางสวนตั้งแต่แรกก็จะทราบดีว่า พืชหลักของสวนเนี่ยจะเป็นไผ่มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ